สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันจันทร์ แล้วก็ฝนยังคงสรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรมมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องราวในต่างแดนค่ะ ที่เป็นคดีฆาตกรรมแคนนี่อองเลเคียน ซึ่งเธอคือหญิงสาวคนหนึ่งนะคะที่แต่งงานแล้วก็ตั้งใจกลับมาบ้าน มาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อของเธอ เพราะว่าพ่อของเธอนั้นป่วยเป็นโรคมะเร็ง แต่สุดท้ายแล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันกับเธอค่ะ เธอได้ถูกฆาตกรรม แล้วก็เรื่องราวของเธอก็ยังเป็นปริศนานะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ เมืองหลวงของประเทศมาเลเซีย ณ งานเลี้ยงส่งนะคะ ที่มันกลายเป็นคืนแห่งฝันร้าย ผู้ชำนาญการด้านไอทีอย่างแคนนี่อองนะคะ หรือแคนนี่อองเลเคียนนะคะ เธอโดนลักพาตัวไปไม่ไกลจากที่ที่ครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนของเธออยู่ ผู้ต้องสงสัยคือชายแปลกหน้าค่ะ ซึ่งไม่มีประวัติการก่อคดีมาก่อน แคนนี่อองนะคะวัย 28 ปีค่ะ เธอมีหลายๆสิ่งที่อยากจะทำอยู่ แล้วก็อยากจะใช้ชีวิต แต่ในปี 1995 นะคะ เธอออกจากประเทศมาเลเซียไปเพื่อศึกษาต่อ หลังจากนั้นเธอก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ โดยการทำงานของเธอนั้นทำด้านเกี่ยวกับไอทีอยู่ที่ซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้แต่งงานกับชาวจีนสัญชาติอเมริกันนะคะ อย่างแบนดอนอองนะคะ ซึ่งเธอก็ดูมีความสุขดีนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างที่ใครๆหลายๆคนปรารถนา แต่เมื่อปี 2003 ค่ะ อองบีเจงค่ะ ซึ่งก็คือพ่อของแคนนี่เนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็ง แม่ของเธอนะคะ ที่ชื่อว่าเพอร์ซี่ ก็รีบส่งข่าวไปให้เธอรู้ทันที และทันทีที่เธอได้ยินเรื่องราวที่พ่อของเธอป่วย เธอเข้าอินเทอร์เน็ตพยายามหาความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคมะเร็งที่พ่อของเธอเป็น แคนนี่นั้นเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัวค่ะ เธอตกใจกับข่าวที่เธอได้รับเป็นอย่างมาก เธอตัดสินใจทันทีว่าจะกลับบ้านที่มาเลเซีย เพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเธอนั้นผ่านเวลาที่ยากลำบากนี้ไปพร้อมๆกัน ครอบครัวนี้นะคะ เป็นครอบครัวที่รักกัน พ่อแม่นะคะ รวมไปถึงน้องสาวของเธอเนี่ยก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อของเธอที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งให้อาการดีขึ้น เธอตกลงที่จะกลับมา และเมื่อเธอกลับมาค่ะ เธอก็ตรงไปที่โรงพยาบาลทันทีเพื่อเยี่ยมพ่อของเธอในกัวลาลัมเปอร์ แคนนี่ใช้เวลาเกือบทั้งหมดของเธอเพื่อดูแลพ่อ จนกระทั่งเธอรู้สึกว่าเธอพอใจแล้วกับผลการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จ รวมไปถึงอาการของพ่อเธอเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงตัดสินใจวางแผนที่จะกลับไปที่อเมริกาไปใช้ชีวิตอยู่กับสามีของเธออีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่จะกลับไป1วันค่ะ แคนนี่ก็ชวนเพื่อนพี่น้องของเธอรวมไปถึงคนสนิทต่างๆเนี่ยไปที่ห้างบัญชาช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เพื่อที่จะไปร่วมงานเลี้ยงส่งของเธอ หนึ่งในนั้นเพื่อนของเธอมีชื่อว่านอรีนนาตาชา ซึ่งคนนี้คือเพื่อนสนิทของแคนนี่ค่ะ เขาก็ตัดสินใจปรึกษาหารือกันว่าจะไปรับประทานอาหารค่ำเลี้ยงปาร์ตี้กันเพื่อเป็นการเลี้ยงส่งแคนนี่ก่อนที่จะกลับไปที่สหรัฐอเมริกานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ทุกคนก็วางแผนกันเสร็จสรรพนัดวันกันได้ ก็เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าดังกล่าว ในขณะที่แคนนี่เนี่ยกำลังเข้าไปจอดรถนะคะ อยู่ที่ลานจอดรถ เธอรู้สึกตะหงิดตะหงิดใจจนพูดกับแม่ของเธอว่าที่จอดรถตรงนี้มันมืดผิดปกติ และก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมืดได้ขนาดนี้ แต่เนื่องจากที่พวกเขากำลังรีบค่ะ ผู้เป็นแม่ก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของลูกสาวสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมาย ก็จอดรถเอาไว้ แล้วก็รีบวิ่งไปที่ร้านอาหาร พอวิ่งมาได้ครึ่งทางค่ะ แคนนี่เนี่ยก็หันไปบอกแม่ของเธอว่า ตัวเธอนั้นลืมตั๋วที่จอดรถไว้ในรถ แต่พอคิดไปคิดมานะคะ แคนนี่ก็เปลี่ยนใจไม่วิ่งกลับไปเอาบัตรจอดรถ ก็โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปสังสรรค์กินเลี้ยงกันเสร็จแล้วค่อยกลับมาเอาบัตรจอดรถอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ แคนนี่และเพื่อนๆเนี่ยก็ ร่วมฉลองกันทั้งคืนค่ะว่าทุกคนต่างร่วมกันยินดีในขณะที่พ่อของเธอกำลังหายป่วย และตัวเธอเองก็กำลังจะกลับไปเจอสามีอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนมีความสุขสนุกสนานค่ะ ก็ใช้ชีวิตในการเลี้ยงส่งกันไปในค่ำคืนนั้น นะและทันทีทันใดนั้นเองค่ะ นอรีนก็บอกแคนนี่นะคะว่า อาจจะไปต่อกันอีกที่ที่หนึ่ง แต่แคนนี่เนี่ยบอกว่าโอเค งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปส่งแม่และก็น้องสาวที่รถก่อน และเดี๋ยวเราเนี่ยติดรถเพื่อนๆไปอีกที่ที่หนึ่งนะคะ ในขณะที่ตรงไปที่ เครื่องจ่าย ที่จอดรถอัตโนมัติอะค่ะ ทันใดนั้นเองแคนนี่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ้าบัตรจอดรถของเธอเนี่ยที่จะเอามาสแกนจ่ายที่ณที่จุดจอด จ่ายเงินอัตโนมัติเนี่ยเธอลืมเอาไว้ในรถนะคะในทันทีทันใดนั้นเองเธอก็รีบวิ่งกลับไปเอาบัตรนั้นที่รถนะคะซึ่งระยะทางณจุดจอดรถกับตู้อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ไกลกันมากนักแต่ในขณะที่เธอวิ่งไปคนเดียวนะคะเวลาล่วงเลยผ่านไป20กว่านาทีค่ะแคนนี่ก็ไม่กลับมาน้องสาวของเธอนะคะชื่อว่าเอลซี่เนี่ย ก็โทรไปด้วยความกระวนกระวายใจ แต่เมื่อโทรไปแล้วกลับติดต่อไม่ได้ค่ะมันตัดสายเข้าระบบฝากข้อความซึ่งในขณะนั้นทุกคนนะคะต่างสับสนผู้เป็นแม่ก็พูดขึ้นว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกติแล้วนะคะ ทันใดทันทีนั้นเองค่ะ ทางเพอร์ซี่ผู้เป็นแม่และเอลซี่เนี่ยก็รีบไปที่ลานจอดรถเมื่อไปถึงค่ะเพอร์ซี่นะคะแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองรถยนต์โปตอนรุ่นเทียร่าที่หายไปและแคนนี่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะเพอร์ซี่และเอลซี่รีบกลับไปที่ร้านอาหารเพื่อบอกเพื่อนๆของแคนนี่ให้ทราบว่าเธอนั้นหายตัวไป พอทุกคนรู้ดังนั้นก็ตกใจพยายามติดต่อหาเธอค่ะแต่ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนเดิมซึ่งมันแปลกมากสำหรับแคนนี่ที่อยู่ๆก็หายตัวไปโดยเฉพาะตอนนั้นเองนะคะแม่ของเธอก็กำลังรออยู่นะคะทุกคนนะคะพยายามโทรติดต่ออีกครั้งหนึ่งเหมือนโทรศัพท์ดังครั้งหนึ่งค่ะแต่แล้วก็ปิดเครื่องไปเลยและแน่นอนว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทุกคนกระวนกระวายใจหนักมากไปกว่าเดิม เพอร์ซี่นะคะนึกขึ้นได้ว่าที่ลานจอดรถเนี่ยน่าจะมีกล้องวงจรปิดจึงไปขอดูวิดีโอที่กล้องน่าจะบันทึกเอาไว้ได้และก็ได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงค่ะในวิดีโอนะคะมีภาพรถของแคนนี่เนี่ยวิ่งออกไปด้วยความเร็วจนกระทั่งชนที่กั้นกระเด็นเลยค่ะคนขับไม่น่าใช่แคนนี่แน่นอนเมื่อผู้เป็นแม่เห็นวิดีโอนะคะเธอบอกว่า ฉันคิดว่าสิ่งที่แย่ที่สุดที่คิดกำลังจะเกิดขึ้นจริงฉันแทบไม่เชื่อเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ตัวนอรีนเพื่อนสนิทและเพอร์ซี่เองเนี่ย ก็ไปแจ้งความทันทีพวกเขานั่งรถไปทั่วกัวลาลัมเปอร์นะคะหวังว่าจะเจอรถและคนนั่นก็คือรถโปตอนแล้วก็แคนนี่นั่นเองในขณะเดียวกันนั่นเองค่ะสามีของแคนนี่ก็โทรมานอรีนเพื่อนสนิทก็แจ้งข่าวร้ายให้กับสามีของแคนนี่ทราบ เขาบอกไปว่าฉันต้องพยายามอธิบายให้สามีของแคนนี่ฟังหลายๆรอบเพราะเขาดูไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นฉันจึงพยายามนิ่งๆใจเย็นๆเพื่อให้เขาได้ใช้เวลาแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ฉันกำลังจะสื่อสารแต่ในขณะเดียวกันใจเขาก็กระวนกระวายไม่น้อยนั่นคือนอรินก็มีจิตใจที่กระวนกระวายไม่น้อยการค้นหาล้มเหลวค่ะพวกเขากลับบ้านถึงบ้านประมาณเวลาตีสี่ เรียกได้ว่าเวลาล่วงเลยผ่านไปกว่า72ชั่วโมงที่ไม่มีสัญญาณว่าจะเจอตัวแคนนี่เลย พ่อและแม่ของเธอนะคะจึงหวังพึ่งสื่อให้สื่อเนี่ยช่วยตามหาพวกเขาไปที่สมาคมจีนมาเลเซียค่ะเพื่อขอความช่วยเหลือไม่นานเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่รู้กันไปทั่วพวกเขาขอร้องให้คนที่ลักพาตัวแคนนี่ไปเนี่ยปล่อยตัวเธอออกมาอย่างปลอดภัย เวลาผ่านไปเรื่อยๆค่ะไม่มีการเรียกค่าไถ่ไม่มีการติดต่อใดๆจากผู้ลักพาตัวแคนนี่ไปเพื่อนและครอบครัวของเธอกลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีสามีของแคนนี่ที่อยู่ไกลออกไปก็แทบจะคุมตัวเองไม่ได้แล้วนะคะ เขาบอกว่า สามีนะคะบอกกับผู้เป็นแม่ว่าผมเป็นสามีจะให้ผมอยู่เฉยๆได้อย่างไรผู้เป็นแม่ของแคนดี้ก็บอกว่าทุกครั้งที่โทรไปบอกสามีของแคนนี่เขาจะโวยวายใส่ฉันตลอดเวลาจนฉันต้องพูดว่าดอนได้โปรดอย่าโวยวายและก็ได้ยินคำพูดซ้ำๆกลับมาว่าผมคือสามีจะไม่ให้โวยวายได้อย่างไรเมียผมทั้งคนนะคะ และนอกจากนี้เองนะคะก็มีนักข่าวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟดิคูสค่ะเฟดิคูสเนี่ยเป็นนักข่าวซึ่งทำงานอยู่ในสายนี้มานานกว่า10ปีแล้วก็ได้กล่าวว่าเรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังในสัปดาห์นั้นเรียกได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่มีคนพบศพปริศนาเนี่ยก็จะมีผู้คนมากมายไปณสถานที่เกิดเหตุทันทีเพื่อไปดูว่าใช่แคนนี่หรือไม่ นอกจากนั้นนะคะตำรวจก็พบสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าคดีนี้คงจะจบไม่สวยแน่ๆเพราะจู่ๆก็ไปเจอรถที่จอดทิ้งไว้ซึ่งรถ ที่จอดเนี่ยยี่ห้อตรงกับที่รถที่แคนดี้ขับไปก็คือยี่ห้อโปรตอนรุ่นเทียนาซึ่งเป็นของเพอร์รี่นั่นเอง หัวหน้าตำรวจบอกว่าเมื่อพวกเขาไปเจอรถ พวกเขารู้แล้วว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แย่เกิดขึ้นแน่ๆนะคะ แม่ของแคนดี้ก็พูดถึงความรู้สึกในตอนนั้นว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบ เอ้ยไม่น่าใช่ข่าวดีแล้วนะคะ ตำรวจนะคะยังไปพบว่ายางหน้ารถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยแตกรวมไปถึงมีรอยเลือดที่เบาะหลังรถด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะวันที่17กรกฎาคมปี 2003 4 วันหลังจากที่แคนนี่ได้หายตัวไปคนงานก่อสร้างก็ไปพบสิ่งต้องสงสัยในจุดที่ห่างจาก จุดจอดรถโปรตอนนั้นไม่ไกลนัก ในท่อระบายน้ำนั้นค่ะมีล้อรถยนต์2ล้อและร่างที่ถูกเผาอยู่ในนั้นทีมชันสูตรนะคะเข้าไปทันทีหัวหน้าทีมบอกว่าณจุดที่เขาไปถึงแล้วณสถานที่เกิดเหตุอันนั้นเนี่ยเขาได้กลิ่นยางรถยนต์ไหม้เมื่อมองเข้าไปในท่อระบายน้ำก็พบเป็นร่างคน ร่างคนนั้นเหมือนถูกกระแทกอย่างแรงด้วยยางล้อรถที่มีปูนซีเมนต์โบกอยู่ข้างในส่วนผิวหนังด้านนอกถูกเผาไหม้มากกว่า 90% แล้วใครล่ะที่ทำร่างอันนี้ซึ่งคนทำนะคะตั้งใจที่จะทำไม่ให้สามารถตรวจสอบได้ว่าร่างนี้เป็นใครส่วนของร่างกายตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยถูกทำลายจนหมดแต่ผมยังสงสัยว่าทำไมมือของเหยื่อถึงถูกมัดด้วยผ้าภายในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงในบริเวณนั้นเต็มไปด้วยนักข่าวเฟอร์ดิคูสก็อยู่ที่นั่นด้วยค่ะเฟอร์ดิคูสเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวว่ากลิ่นเหม็นไหม้มันแรงมากๆเป็นกลิ่นคนตายผสมอบอวลอยู่กับกลิ่นยางที่ถูกเผาไหม้เขาบอกว่ากลิ่นเหล่านั้นมันติดเสื้อผ้าของเขาไปหลายวันเลยทีเดียว ตำรวจนะคะขอให้นอรีนเพื่อนสนิทของแคนนี่เนี่ยรวมไปถึงเอลซี่น้องสาวของเธอไปที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันว่าศพอันนี้ใช่ศพของแคนนี่หรือไม่และเมื่อน้องสาวของเธอไปถึงนะคะก็ยืนยันด้วยน้ำตาว่านี่คือแคนนี่จริงๆเพราะกางเกงยีนที่แคนนี่ใส่ในวันนั้นก่อนที่จะวันที่หายตัวไปนั้นน่ะเป็นกางเกงยีนที่แคนนี่มายืมจากเอลซี่น้องสาวของเธอนั่นเองค่ะเรื่องราวปริศนานะคะของ แคนนี่อองเลเครียนเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามรับฟังกันได้ใน episode ถัดไปวันนี้เวลาของรายการ10นาทีคดีดังต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะกลับมาฟังตอนจบได้ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ